การรับรองบุตรของบิดานะครับ ถามว่ามีความจำเป็นยังไง ก็มีความจำเป็นกรณีที่เราจะต้องใช้ในการกำหนดที่อยู่ของบุตร ใช้ในการที่จะใช้อำนาจปกครองร่วมกับมารดาเขากรณีแยกทางกันมีปัญหากันนะครับจำมาไว้เลยนะครับ ถ้าเราไม่รับรองบุตร เราจะไม่สามารถที่จะอ้างสิทธิ์อะไรเกี่ยวกับบุตรได้เลย แต่กรณีที่เราเอาบุตรมาเลี้ยงโดยที่เราไม่มีสิทธิ์ แล้วมารดาเด็กจะไปแจ้งความข้อหาพรากผู้เยาว์พรากเด็กได้ไหมไม่ได้นะครับ เพราะเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย แต่ว่ามารดาเนี่ยเขาจะฟ้องเรียกบุตรคืน เพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ในการกำหนดที่อยู่บุตร เพราะฉะนั้นใครไม่เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ ก็ทำเรื่องรับรองบุตรซะ รับรองบุตรไม่ใช่มีชื่อในสูติบัตรนะครับ แต่ว่าเป็นการกระบวนการเนี่ยมีทั้งหมด 2 แบบ แบบแรกนะครับ ก็คือเด็กไม่ถึง 7 ขวบ ฟ้องหรือร้องต่อศาลนะครับ จ้างทนายทำจะดีกว่า เพราะขั้นตอนซับซ้อนเหมือนกัน เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ให้ศาลมีคำสั่งว่าเราเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย แล้วตัวนี้ไปจดที่อำเภอหรือเขต กับเด็ก 7 ขวบตกลงกับมารดาเขาได้จูงมือกันไปที่อำเภอหรือเขต และจดทะเบียนรับรองบุตร ถึงจะเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ ก็เลยเอามาฝากไว้ตรงนี้เป็นความรู้ ถ้าอยากปรึกษาทนายกรฟรีเบื้องต้นโทรที่เบอร์ 0971308451 ครับ ถ้าทักแชทตอบนะครับ แต่ตอบช้าค่อนข้างมากเลยแหละ ยังไงก็อยากให้โทรมามากกว่าถ้าด่วนนะครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกดหัวใจด้วยนะครับ